สวัสดีครับท่านผู้ชม แลงๆ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยได้บักหุ่งมาหน่วยหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย สิตำสู่พี่น้องกินเนาะมื้อนี้เนาะ แซ่บๆ มื้อนี้ ป้าเฮ้ย ใส่ปลาแดกนัวๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ป้า พอพูดถึงปลาแดกนัวๆ นี่น้ำลายแตกซ่าๆ ท่านผู้ชมเอ้ย เห็นแต่ท้าวบัวไล ลาวตำบักหุ่งสู่กิน ตำแล้วก็ไปอยู่เทิงเถียง เทิงเถียงแล้วก็ล้มคลอลงแหละ ตลกตลกม่วน มีคนเบิ่งเป็นยอดเป็นแสนนะ <laughs> ตำบักหุ่งท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่ายอดไลค์หลายๆ นี่เขาเอาพวกมังหอยได้มาใส่ได้ หอยแครง ปลาหมึกแบบนี้นะ ปาทิโท อีสานพาแซ่บพานัว เห็นบ่ ลาวเฮ็ดตำบักหุ่งแซ่บๆ มีอันคนเขาเข้าไปถามลาว คือบ่เฮ็ดแนวกินแนวอื่นแหน่ ไห้ ก็เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นเนาะ ลาวว่า <laughs> อันนี้เฮ็ดหลากหลาย คุณตาวิถีไทย มื้อนี้ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ก็มีมื้อนี้ละเนาะ ร้อยวันพันปีนี่ เอาตำบักหุ่งมาให้เขาเจ้าเบิ่งดู ตำบักหุ่งเป็นอยู่บ่ หรือเฮ็ดแต่กับข้าวไทยนะ ไทยก็เป็น ลาวก็เป็น คุณตาวิถีไทยเฮ็ดเป็นเบิด บักหุ่งนี่ตำนี่แซ่บ อีสานบ้านเฮา ใส่ปลาแดกนัวๆ แซ่บๆ เนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ คือเก่านี่ เป็นเส้นคือเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ คือเขาเจ้าเฮ็ดขายในตลาดเนาะ ในร้านค้านี่ มาเบิ่งเส้นบักหุ่งคุณตาวิถีไทยซอย เบิ่งดูมันผ่านอยู่บ่ <laughs> ไปซื้ออยู่บางเจ้า ต้นบักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ย บักหุ่ง อย่าเอาต้นน้อยหลาย ต้นน้อยมันบ่แซ่บ มันบ่ได้ย่ำนะ แซ่บๆ คือเก่า คุณตาวิถีไทย ว่า เจียวหมดเลย คืออยู่บ่ท่านผู้ชม อย่าซอยถี่หลาย คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ซอยถี่หลายมันบ่แซ่บ บักหุ่งนี่ก็บักหุ่งในกกได้ท่านผู้ชมเอ้ย สดๆ เลยได้ ไอ้แม่นมาเด็ดแตบมันเถาะไป บักหุ่งนี่เด็ดแตบ มา เฮาซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ๆๆ เดี๋ยวเฮาสิมาสู่ขั้นตอนการตำบัดนี้ท่านผู้ชม แซ่บๆ มื้อนี้นะ กระเทียม บ่ต้องหลาย กระเทียมมันสิขิวนะ กระเทียมกับพริก เทียมกับพริกตำลงไป เอามือปิดไว้แน่ มันสิเข้าตาได้ท่านผู้ชมเอ้ย สิเข้าตาได้ ครกกับสากกับหมากเผ็ดนี่เข้ากันคักแท้เนาะ ปั๊บเข้าโลดตานะ ต้องอย่าพยายามส่องเบิ่ง ถ้าส่องเบิ่งแล้วเข้าตาคักเนาะ ใส่เข้าไปเลย ตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เป็นไดเส้นบักหุ่งผ่านอยู่บ่ คุณตาวิถีไทย ซอย ซอย มีแต่ซอยเฮ็ดตำกินน่ะ แต่ว่าบ่เคยรีวิวจักเทื่อ มางวดนี้แหละรีวิว แซ่บๆ เครื่องปรุงมันก็มีนี่แหละ บักนาวนี่แหละ มีดบ่อยากคมก็ลับเอาครกเฮานี่แหละลับนะ ซอยเห็นบ่ ป้า ซอยแล้วก็คมขนาดใด แซ่บๆ เครือเฮาบ่อึด ใส่เข้าไปนะ บักนาวแซ่บๆ คุณตาวิถีไทยผมว่า จำเป็นต้องซอยมะนาวแบบเห็นในกล้องไหม จำเป็น วิถีไทยเคยเห็นเขาเฮ็ดล่ะ เวลาที่เอาเม็ดออกเนาะท่านผู้ชม เวลาที่เขารีวิวฮะ เขาสิตำแล้วก็บีบบักนาวนี่ น้ำบักนาวนี่แตกใส่กล้องพะๆ นะ แซ่บๆ เบิ่งดู บีบใส่ ใส่ทั้งเปลือกพร้อมบ่ ใส่ทั้งเปลือกพร้อมนะ เขาตำใส่ทั้งเปลือก รสเข้มข้น เถาะไป รสเข้มข้น บีบซั่วๆ ใส่ แล้วก็ถิ่มใส่ทั้งหน่วยเลยนะ แล้วก็มีปลาแดก ปลาแดก เดี๋ยวคุณตาไปเอาซ้อนมาก่อน อ้าว คุณตาเอาปลาแดกมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่หลายเท่าใดคุณตาวิถีไทยปลาแดกนี่ ธรรมดาก็เห็นเขาใส่ก็ซ้อนครึ่งเนาะ ซ้อนครึ่ง เขาใส่ซ้อนครึ่งก็พอนะ ซ้อนครึ่ง แล้วก็มีผงนัว มีน้ำตาล มีน้ำตาล น้ำตาลหรือผงนัวตัวนี้ โอ้ อันนี้เป็นผงนัวท่านผู้ชม <laughs> อย่าใส่ผิดเด้ มันอยากคือน้ำตาลเด้ ผงนัวใส่สักนิดนึงพอ นี่ นี่ ผงนัวใส่
เดี๋ยวน้ำมันลงมาให้แล้วอย่าลืมเก็บน้ำมันขึ้นบ้านเด้อ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาล น้ำตาลใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ คาบ่วงน้อยท่านผู้ชมเอ้ย บ่วงน้อย เราตำบ่วงน้อยใส่น้ำเดียวเนี่ย <laughs> ท่านผู้ชม เอาน้ำปลาใส่จักหน่อยนะ น้ำปลา เค็มอยู่แล้ว เพิ่นยังเค็มเต็กเนาะ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เดี๋ยวมีมะเขือ มีมะเขือ สิซอยใส่มะเขือ ใส่มะเขือเปราะเข้าไป แซ่บๆ มะเขือเปราะนะ คุณตาวิถีไทยว่า มะเขือเปราะนี่ใส่เยอะไหม บ่ต้องใส่หลายนะ ใส่พอเป็นพิธี ใส่พอเป็นพิธีนะ มะเขือเปราะนี่บ่ต้องใส่หลาย บางคนนี่กินมะเขือเปราะนี่ โอ้ แซ่บๆ ได้ ตำบักหุ่งนี่ มา บาดนี้ท่านผู้ชม มาเบิ่งบาดอีซ้ายมหากาฬได้ โอ้ อีซ้ายบ่เอาท่านผู้ชม มันบ่แซ่บ อีซ้ายตำ ต้องอีขวาตำจั่งแซ่บ ที่เห็นเขาตำที่ว่ามันสีอยากแซ่บๆ สีตำเล่นๆ น่ะ ตำแบบรีวิวน่ะ ต้องใส่หมากเผ็ดหลายๆ แต่มันกินบ่ได้อะนะท่านผู้ชม ติดตำเล่นๆ ตำโชว์ ตำรีวิว แต่ว่าถ้าสิกินอีหลีอะกินบ่ได้ เพราะว่ามันเผ็ด มันเผ็ดเหลือหลายเนาะ ของเฮาใส่หมากเผ็ดสี่หน่วย สามหน่วย สี่หน่วย พอดีนะ พอดีแซ่บ อย่าเบิ่งคักหลายได้มันอันนั้นได้ ท่านผู้ชมไหมเห็นบ่ บางคนเอา ตำพอยกยวกนะตำพอยกยวกแล้วก็ แล้วเลยบางคนบ่ต้องตำบ่ต้องตำคักมันบ่ ตำคักนะมันบ่แซ่บว่า ซิมเบิ่งซะก่อนเบิ่งหนู คุณตาวิถีไทย ซิมเบิ่งซะก่อนซั่น แซ่บนะ ดาวอีกแทน พอดี พอดีพอดี มา แซ่บๆคือเก่ามื้อนี้คุณตาวิถีไทยตำบักหุ่ง มา เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเมนูที่2เนาะไข่เจียวแซ่บๆกินกับตำบักหุ่ง มาเบิ่งเมนูที่2เนาะท่านผู้ชมเนาะคุณตาวิถีไทยก็ใส่ ผงชูรสใส่น้ำมันหอยเนาะ แซ่บๆอีกมื้อนี้ ทอดไข่เนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเทิงๆบัดนี้ ตีเครื่องปรุงเสร็จแล้วเราก็มา นี่ แซ่บๆ มันอยากมีน้ำมัน มันอยากมีน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันแตกตับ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  มันเบิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเรียกว่าบ่ให้มันเสียหลาย <laughs> ประหยัด ประหยัด ปิดตัวนี้ ไข่มันมีหลายฟอง ก็ต้องเฮ็ดแบ่งทอดเนาะท่านผู้ชมเนาะ แบ่งทอด แบ่งทอด นี่ เห็นบ่ แล้วแหละตัวนี้ แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มื้อนี้มีสองเมนูมื้อนี้ เอาลดลงมา ลดลงมา นี่ นี่ คุณตาวิถีไทยเอามาให้ดูเนาะ นี่ สองเมนู ตำแตง ตำบักหุ่ง นี่ ตำบักหุ่งแซ่บๆ รสปลาแดกนัวๆ กับทอดไข่ อาหารรสเด็ดเย็นนี้ครับ ท่านผู้ชม มา มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้